วันนี้นะคะหนิงซื้อหน่อ หน่อไม้สดนะคะหนิงก็มาต้มก่อนนะคะฝานเสร็จแล้วก็มาต้มนะ ต้มเสร็จแล้วก็ ผัดนะคะหนิงชอบผัดแบบพริกเยอะๆแบบนี้ค่ะ Dạ, cái đây tao ăn của em nha. Bữa nay em mua măng măng tươi á, măng tươi xong mình đã xắt lát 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 nhỏ vậy. Cái xong rồi em đi nấu, ờ, em đi luộc cái trước nha. Em đi nấu nước không á, bỏ hai nước á, cho măng nó lặt đi, đừng có cho, cho nó mùi hăng hăng á. Cái xong rồi em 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 mua hai củ, hai cây măng, xong rồi em làm đi nấu trước cho nó mùi hăng mùi đắng của măng ra, xong rồi trong măng nó nó lạc lạc, đừng có đắng đừng có hăng. Xong rồi á em mà xào nha, xào cay cay vậy, lát em quay xem là em còn lại một tí em bỏ tủ lạnh. Đây em bỏ bịch vậy á, bỏ tủ lạnh, có gì ngày mai em nấu ăn tiếp. Cái này em thích xào vậy nè mọi người. Mìnhนะคะชอบมากชอบทานนะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้สดนะคะ ซื้อมาสองหัวค่ะหนิงก็เอามาต้มก่อนนะ ต้มให้มันจืดๆนะคะ ต้มสองน้ำเลยนะคะ ควานควานอาย ต้มสองน้ำเสร็จแล้วก็หนิงก็ใส่ตู้เย็นนะคะ ถุงค่ะหนิงใส่สองถุงนะ นี่เลย นี่ใส่ถุงแบบนี้ไว้นะคะ เสร็จแล้วเป็นพวกนี้หนิงก็ทานอีกเนาะ แล้วก็ใส่ถุงมัดอีกทีนึงค่ะแล้วหนิงใส่ตู้เย็นนะคะ Đây, măng của em đã quá mọi người ơi. Mình xào á cho nó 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 khô thì khô nha mọi người, xào lâu tí nha. Đó, đã quá, ăn cùng chung với em. ชอบมาก นี่ค่ะชอบทานนะคะ ชอบกิน <coughs> เผ็ดมาก ชอบกินหน่อไม้ค่ะชอบทำแบบนี้นะคะ นี่เลยชอบทำกับข้าวทานนะคะ แต่กลางวันนี้หนิงก็ทานอย่างนี้นะ เมื่อกี้หนิงก็ดื่มกาแฟไปแล้วนะคะ แอปเปิลสองลูกไง หนิงไม่ได้ลงคลิปนะ นี่น่าอร่อยค่ะ